อายเขาบ้าง
ติดติดเลย
เมื่อกี้ก็แจกตีนไปหนึ่งคนนะครับ ก็ทำทำกีตาร์ให้บอร์ดก่อนแล้วพูดแล้วจำตามผมนะครับ
แนะนำบน
ตามเลยที่
กูจะแจกตีนให้มึงคนหนึ่งเดี๋ยว
กูจะเอาลูกแบนไอ้สัตว์
เออพูดก่อนนะเลิกพูดนะไปหาเพื่อนมึงไป
เอ้ยกูเจอ
ไอ้ข่าวมึงขายยาเหรอ
เออไปหาเพื่อนมึงไป
หน้าตาอย่างนี้เนี่ยนะ กูแจกแบบนี้นี่นะ
ปิดซิปให้ด้วย
เอาสีขาวสีขาวไปน้ำสองสีฟ้ามันขาด
ดูพี่คิงจะโชว์แม่
เฮ้ย ขอขอบคุณผู้สมรู้ร่วมคิดเย็บเฮ่ยากระชัยกับแกมด้วยครับ
เขาเรียกสปอนเซอร์ไอ้สัตว์
เขา ไอ้คือเขาคือผู้สนับสนุน
ผู้สมรู้ร่วมคิดพ่อ
กูจะแจกตีนให้มึงอีก มึงไปไปขายยาครับดูหน้าไว้ครับขายยาครับขายยาขายยาครับ
หันหน้ามาหน่อย
ขายยาขายยา ขายยาขายยา
เออ
มันแจกของลับไปเลย
เขาเรียกสปอนเซอร์
นี่นะ
โฟกมาร้องเที่ยงคืนดิ
เออ
โฟกมาร้องเที่ยงคืนดิ มาร้องเที่ยงคืนดิ
สวัสดีหลายครั้งแล้วครับ
ไปไปพวกนั้น
เอาเอาสักครับกูจะออก
โคตรแม่
เออไม่กูจะทำเป็นเบื้องหลังด้วย
มาร้องเที่ยงคืนก่อน
เบื้องหลังเลย
เอาจบคลิปแล้วก็ทำทำอีกคลิปเป็นเบื้องหลัง
เอ้ย
นะครับเดี๋ยว
ตอนถ่าย
ขอหน่อยขอหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวคิงชื่ออะไรนะ
คิงน็อตแพน
นัดแผน
คิงนอกแพนเขาจะโชว์สามสี่ท่อนนะครับผม
จะดีด เที่ยงคืน
ตอนเที่ยงกินข้าวครับผม
เอายัง สวัสดีครับผมคิงน็อตแพนจะมาดีดเที่ยงคืนสิบห้านาทีครับ
ดีด
ดีดครับ
เที่ยงคืนสิบห้านาที
มึงไม่เอา intro อะ
กับวันที่ฉันนั่งมา
พูดเดียววะ
ที่
ซื้อกีตาร์กับนั้นสองพันสี่
เดิมที่ชอบนั่งตรงนี้
เข้ามือส่งเกียร์กับมึงนิดนึง
ใหญ่เปียโนกีตาร์ใหญ่กีตาร์เล็ก
บอส
โอ้ ตอนนี้
มีคนคิดถึงอยู่
มีคนคิดถึงอยู่ โอ้ตอน มีคนพร่ำเพรื่ออยู่
ดีดไปด้วยเลย
เธอจะสบายดี
ร้องเพลงให้มันหน่อย
ไหม ตอนนี้ยังรัก เอาไปครับดีแค่นี้แหละ
ถึงไม่จบเพลงแต่ก็น่าฟังนะครับผม ขอบคุณครับ
เล่นกีตาร์
ยังดีไม่ได้เลย
เดี๋ยวจะหัก
นี่นะมันจะหาเข้าขายเนี่ย
ไม่ได้หรอกไม่ได้อะไรมึง
ไม่ต้องถ่ายกู
ไม่ต้องถ่ายกู
ให้จับกีตาร์กูถ่าย
แน่พี่อาร์มันรอ
ครับสวัสดีครับตอนนี้จะไปดมนะครับ
ไม่ไปดู
จานมาอยู่
ใจกำลังมา ใจว่ารอก่อนเดี๋ยวมา ก็ไปดูก็ไปดู
เอา